หน้า แปดสิบสอง ตั้งแต่อาคตาคตากาเลปุณปุนังอาปุชิตวาวะปภาเชตโพเป็นต้นไป ภิกษุควรถามแล้วถามอีกในเวลาที่เขามาแล้วที่เขามาแล้วจึงให้บวช ถ้ามารดาบิดากล่าวอย่างนี้ว่าลูกคนนี้สึกแล้วมาเรือนไม่ทำการงานของเรา เขาบวชแล้วจะไม่ยังวัดของท่านทั้งหลายให้เต็ม กิจที่จะต้องบอกลาสำหรับลูกคนนี้ไม่มี ท่านทั้งหลายพึงยังเขาซึ่งมาแล้วให้บวชเถิดดังนี้ แม้จะไม่ลาอีกยังกุลบุตรที่มารดาบิดาทอดทิ้งแล้วอย่างนี้ให้บวชก็ควร แม้บุตรใดอันมารดาบิดามอบให้ในเวลาที่ยังเด็กทีเดียวอย่างนี้ว่าเด็กคนนี้ข้าพเจ้าถวายท่าน ท่านพึงให้บวชในเวลาที่ท่านปรารถนาเถิดดังนี้ แม้บุตรนั้นมาแล้วมาแล้วภิกษุพึงบอกเล่าอีกทีเดียวจึงให้บวช ส่วนบุตรใดมารดาบิดาอนุญาตในเวลาที่ตนยังเด็กอยู่ทีเดียวว่า ท่านเจ้าข้าท่านพึงยังเด็กนี้ให้บวชเถิด ภายหลังในเวลาที่เด็กถึงความเจริญกลับไม่อนุญาต บุตรนี้นั้นภิกษุยังไม่บอกเล่ามารดาบิดาไม่พึงให้บวช บุตรคนเดียวเที่ยวไปกับมารดาบิดามากล่าวว่า ขอท่านจงให้ข้าพเจ้าบวชเถิด และเขาอันภิกษุกล่าวว่า ท่านจงบอกลาแล้วจึงมาจึงกล่าวว่า ข้าพเจ้าไม่ไป ถ้าท่านไม่ให้ข้าพเจ้าบวช ข้าพเจ้าจะเผาวิหารเสีย หรือจะประหารพวกท่านด้วยศัสตรา หรือจะก่อความฉิบหายด้วยผลาญสวนเป็นต้นของญาติของอุปถากทั้งหลายของพวกท่าน หรือว่าข้าพเจ้าจะตกต้นไม้ตาย หรือจะเข้าไปยังท่ามกลางโจร หรือจะไปประเทศอื่นดังนี้ สมควรให้เขาบวชเพื่อต้องการรักษาชีวิตไว้เท่านั้น และถ้ามารดาบิดาของเขามาพูดว่าเหตุไรจึงให้บุตรของเราบวช ภิกษุพึงบอกเนื้อความนั้นแก่เขาทั้งหลายแล้วพึงกล่าวว่า ฉันให้เขาบวชก็เพื่อจะป้องกันไว้ ท่านทั้งหลายจงสอบสวนบุตรดูเถิด อันหนึ่งสมควรแท้ที่จะบวชให้คนซึ่งคิดว่าเราจะตกต้นไม้แล้วขึ้นไปปล่อยมือและเท้าเสีย บุตรคนเดียวไปต่างประเทศแล้วขอบวช